สวัสดีครับผมช่างบอยนะครับวันนี้จะพามาดูขั้นตอนการทำงานตั้งแต่แรกเริ่มจนจบเลยนะครับอันนี้เป็นโรงรถและโรงครัวนะครับเป็นงานต่อเติมนะครับที่ระยองนะครับบ้านฉางนะครับ อันดับแรกเราก็หาระยะนะครับหาระยะหาฉากนะครับแล้วเราก็เปิดหน้าปูนนะครับเป็นปูนเขาเทไว้แล้วนะครับ เปิดหน้าปูนเพื่อขุดหลุมนะครับขุดหลุมวางตะแกรงวางเพจแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เทปูนให้เต็มหลุมนะครับเหลือไว้แค่เป็นเพจนะครับเพื่อเราได้เชื่อมเสาให้ ตั้งได้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วเราต่อแปรต่อจันทานไว้นะครับ แล้วก็จะมีคานข้างหน้าครับยาวต้องหกเมตรกว่านะครับเป็นโครงถักแบบโมเดิร์นนะครับเราไม่ถักแบบทะแยงเหมือนโรงงานนะครับอันนี้รับประกันครับแข็งแรงครับผม งานตัวนี้รับประกันจากประสบการณ์นะครับระยะสิบเมตรได้เลยครับสิบเมตรสิบสองเมตรได้สบายครับอันนี้เป็นโรงครัวข้างหลังนะครับ โรงครัวข้างหลังเราก็ใช้คนสองคนนี่แหละครับแต่โรงรถข้างหน้าเราใช้รถยกนะครับอันนี้เป็นแผ่นหลังคาครับเรามุงเสร็จแค่ชั่วโมงเดียวเขามาส่งแผ่นเขาขึ้นให้เรานะครับเราให้พิเศษเขานิดนึง อันนี้ก็เสร็จแล้วครับก็ประมาณนี้ครับติดไฟติดอะไรเสร็จแล้วเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังโรงรถและโรงครัว นะครับอันนี้ก็เป็นโรงครัวนะครับ ก็ประมาณนี้นี่เป็นโรงรถนะครับข้างหลังระบายอากาศได้ดีครับบานเกล็ดนะครับ รับประกันนะครับว่าคงทนแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นบานประตูบานเลื่อนนะครับ เราออกแบบให้เจ้าของบ้านเองนะครับเจ้าของบ้านก็พอใจครับนี่ครับบานเกล็ด สองระบบนะครับ อันนี้เป็นโรงครัวนะครับ สนใจติดต่อทักมาถามได้นะครับขอบคุณครับ